มาถ้วยมาแย่งซีน
ไปช่วยเอาเด็กไปดูดิ
อืม แสดงว่ามัก
ต้นไม้ย่านวลละเนี่ย จัดการเลย เออ เหี้ยดำเลย
อืม
ว่ะ
นั่นก็เมียมาทางนี้ก็ไปทางนั้น
หลบกล้องหน่อย
อ่า
เห็นขาเห็นตรงขาบ่กลัวกลัวโอ้ยพี่ไก่เหรอ พี่ไก่ส้มเหรอ โอ้ย โอ้ ตัวไหนเรียนตรงกัน แข็งแรงกันเอายิงเกี่ยวหนามัน ยิงได้สอกเอาออกว่าได้นี่ยากเลยดิ โอ๊ยออกมาได้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วมึง ดูถูกเกินไปแล้ว โอ้ย ชนยานวลไปเลย รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
นั่งสมาธิแล้วปะถ้วย
เอาก็ถอยนอนในตะกร้าเขียว แมวมันบ่มักนอนใกล้กัน ต้องเอาอีกอันหนึ่งไปไว้พี้
ไม่กล้าไปใกล้ป้าถ้วยเลยไหม ป้าถ้วยตบเลยลูก
ที่แรกคือบ่ตบ คือหยอกหยอกหนึ่ง บัดพอถือกล้องคือตบเลยวะ อิหยัง ถ่ายบ่ทันวะ
อันอยากหยอก เดี๋ยวไปนั้นก็สิหยอก เดี๋ยวมันก็หยอก
เห็น